คุยกันเรื่องลุงจะไปสตาร์ทออกกำลังกายที่เดียวกันค่ะ แกจ่ายแต่แกไม่ไปค่ะพี่น้อง แกไม่มีเวลาตอนนี้แกไม่ได้ทำงานแล้วพังชุ นี่อะไรอะแซนด์วิชคาเฟ่ ชีมีโยน แวก ขาย ลุงบอกว่าซื้อไม่ได้ราคา ราคานี้สิบล้านบาท สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้อากาศดีอีกแล้วค่ะเดนมาร์กเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งของเราสองคนจ้ะพี่น้อง จะพาไปไหนไปไหน อามาตาน ฮะ <laughs> ลุงบอกว่าจะไปตรงที่เดิมค่ะดื่มกาแฟค่ะพี่น้องไปร้านกาแฟกันค่ะ วันหยุดค่ะพี่น้อง Coffee Coffee Skål kaffe อืม กาแฟสดร้านนี้คนเยอะมากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นไวเฮลพอเดนเนี่ย
Banankage.
เอา เฮียชัวเตนบานานะ
Det samme du køber i, ja?
อ่าแล้ว ก็เราจะมา
Det samme du køber i, i Thailand.
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่า banana cake ค่ะ banana cake
Mm.
banana cake banana ภาษาแดนเขาเรียก banana cake
Slankekur.
อ๋อ แย่มันดี ลุงบอกว่า ต้องผอมได้แล้วลุงบอกว่าอย่างเงี้ย
Corona slankekur, bananakage.
Jeg ser til dig, den der er god, og så ikke så meget mere.
Nå, nå.
Er det sådan?
Nå. Det er ikke godt.
Fordi du spiser hele tiden slik og bolsjer.
Nå,
Du skal lade være.
nå.
Det er for meget sukker. Jeg har også her problem med her. คุยกันเรื่องอ่า จะสตาร์ทออกกำลังกายค่ะพี่น้อง
Mm.
คุณลุงบอกว่าแย่แย่ เป็นไงบ้างพี่น้องสบายดีกันหรือเปล่าคะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็เป็นทะเลคนกำลังมาเยอะเลยค่ะ ทะเลนะคะเนาะอืม อากาศดีมาก Tourist เยอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เอ่อเดนมาร์กเป็นเจ้าภาพ tourist fund เนาะ tourist fund นะฮะ
Mm.
เครือจักรยานเดนมาร์ก
Mm. Nu kører I.
I dag sidste dag.
Ja, de skal køre i Vejle nu. Til Sønderborg.
I dag sidste dag.
Ja, i Danmark.
วันนี้วันสุดท้ายของเดนมาร์กค่ะพี่น้อง วันนี้ไปเครือ ที่ไหน
Fra Vejle til Sønderborg.
ไปที่อ๋อไวเลอร์ไว เลอร์ที่ซุนนโบ
Kør ned til grænsen. Ja.
ที่การเซอร์ก็ไปทางยูแลนด์ค่ะพี่น้องวันนี้ค่ะ วันสุดท้ายของเดนมาร์กแล้วค่ะเนาะ
Ligesom vi har været nede på hotel der, Alsing.
ยาย ยายยายนอสวินโบสวินโบอยู่ค่ะแวะคุยกันเรื่องลุงจะไปสตาร์ทออกกำลังกายที่เดียวกันค่ะ แกจ่ายแต่แกไม่ไปค่ะพี่น้อง แกไม่มีเวลาตอนนี้แกไม่ได้ทำงานแล้ว pension แล้ว เกษียณแล้วแกก็จะไปค่ะ เพราะว่าใกล้บ้านค่ะ แค่สามกิโลเอ้ย <laughs> โทษค่ะสามนาทีค่ะ คุณใช้minutter skat så du tager så tager i bær så går hjem jo. Er det ikke sådan? Lige mig, du laver en minutter, to minutter. Halv time max. Måske du mere. Fordi om morgenen der ikke er nogen steder på. Har ikke nogen mennesker jo. Om eftermiddag der er mange alle sammen færdige arbejde. Er det ikke sådan? คุยกันเรื่องว่าเดี๋ยวแกจะไป เพราะว่ามันจะมีคอร์ดเป็นเป็นอ่าบัตรนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีคนเราจะเข้าไปแบบเราจะแบบจืด automate เนาะค่ะเนาะจะไปสอนลุงจะไปบอกลุงว่า เขาให้ทำแบบนี้แบบนี้ แกไม่ได้ลงไปแกจ่ายปีหนึ่ง ปีละหมื่นสองค่ะบ้านเราอะอืมที่ที่บิสกิตแกไม่ไป โอเคค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ